เมื่อคืนนี้ก็ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายชื่อแหมหลายคนบอกว่ากำลังรอคอยจะดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ออกมาแล้วนะครับรายชื่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติสองร้อยคนนะครับเมื่อคืนนี้ครับมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสองร้อยคนและมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสนชตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ มาดูกันท่านผู้ชมว่าสองร้อยคน มาจากไหนสัดส่วนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ
ครับ
เป็นทหารไปหนึ่งร้อยห้าคนครับตำรวจสิบคนพลเรือนอีกแปดสิบห้าคน ถ้ามาดูแล้วในกลุ่มทหารนะครับจะเป็นทหารบกยี่สิบเจ็ดคนทหารเรือสิบห้าคนทหารอากาศเก้าคนและนายทหารนอกประจำการสามสิบเก้าคนนะครับ ถ้าเกิดไปดูที่บกสสนะครับบัญชาการสูงสุดมาสิบคนครับตำรวจสิบคนและจากกระทรวงกลาโหมห้าคนด้วยกัน นอกจากนั้นยังมีภาคธุรกิจท่านผู้ชมครับอีกสิบคนนะครับและมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยอีกเก้าคน
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้สำหรับอำนาจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะเป็นคนที่ทำเรื่องนิติบัญญัติพูดง่ายๆก็คือว่ากลั่นกรองออกกฎหมายนั่นเองนะครับอีกหน้าที่หนึ่งและหลายคนก็กำลังลุ้นๆกันอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นใครก็คือทูลเกล้านะครับถวายรายชื่อนายกรัฐมนตรีครับซึ่งเลขาธิการวุฒิสภาคุณนรรัตน์พิมเสนบอกว่าหลังจากที่มีพระราชพิธีเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันที่เจ็ดสิงหาคม
ครับ
จะมีการเปิดประชุมนัดแรกวันที่แปดเลยนะครับเพื่อเลือกประธานสภานิติบัญญัติและรองประธานอีกไม่เกินสองคน และหลังจากโปรดเกล้าลงมาแล้วครับก็จะมีการประชุมกันในสัปดาห์ถัดไปวาระสำคัญท่านผู้ชมครับน่าจะได้เห็นกันสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีและการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีห้าแปด
ครับ
ซึ่งก็มีรายงานบอกว่าคุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับที่ปรึกษากฎหมายของคสช.ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญครับอาจจะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธานของสนช.ครับ
เป็นสองร้อยชื่อที่ทุกคนรอคอยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงวาระเป็นเฟสที่สองที่คสช.จะใช้ในการปฏิรูปประเทศอยู่แต่ว่าดูสองร้อยคนดูสัดส่วนดีๆคุณอธิชาติ
ครับ
สองร้อยกว่าคนเป็นทหารเป็นตำรวจร้อยกว่าคนเกือบ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
คือเขาบอกว่าก็นี่แหละคือคนที่ไว้ใจได้คนที่กลั่นกรองได้ไงก็น่าจะประมาณนี้
ครับ